ท่านอ๋อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสกุลลู่ ข้าเป็นคนออกคำสั่งเอง หลังจากจบบทสนทนาข้างต้น ชั่วขณะหนึ่งที่อาหนานไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆด้วย แม้เป็นสามีภรรยากัน แต่บางครั้งเรื่องบางอย่างแกล้งโง่จะดีกว่า อาหนานรู้ว่าวันนี้อัครเสนาบดีลู่ให้ลู่เฟยหลงมาพูดคุยกับนาง มิใช่เพียงเพราะอยากเล่าสถานการณ์ของสกุลลู่ให้นางฟัง แต่ถ้าเป็นไปได้ ยังอยากขอให้ซู่อ๋องเมตตาสกุลลู่ด้วย ถึงอย่างไรสกุลลู่ก็ไม่ได้ผิดอะไร บ้านสกุลลู่ในเมืองหนิงเฉิงตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้ว ลุงใหญ่กับลุงรองยุ่งจนหัวหมุน เหนื่อยกับการวิ่งเต้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แม้อัครเสนาบดีลู่จะโกรธที่ลู่เฟยถิงทำลงไป แต่ในใจก็ยังคิดถึงสกุลลู่เป็นหลัก ถึงอย่างไรอัครเสนาบดีลู่ก็รักอาหนานมาก ดังนั้นจึงให้ลู่เฟยหลงมาเล่าสถานการณ์ของสกุลลู่ให้อาหนานฟังเท่านั้น อาหนานจะทำอย่างไร อำนาจในการตัดสินใจยังคงอยู่ที่นาง อัครเสนาบดีลู่เป็นขุนนางอยู่ในราชสำนักมาหลายปี กล่าวได้ว่าเป็นขุนนางเก่าแก่ที่เห็นองค์ชายทั้งหลายมาตั้งแต่เล็ก เขารู้จักนิสัยของซู่อ๋องดี บางทีปกติเขาอาจจะกระทำการต่างๆอย่างเถตรง ยุติธรรมไม่ลำเอียง แต่เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเมืองเท่านั้น ถึงอย่างไรซู่อ๋องก็เป็นองค์ชายที่เติบโตในวังหลวง หากคิดว่าเขาเป็นคนจิตใจดี มีเมตตาจริงๆ เช่นนั้นคนที่ล่วงเกินเขาคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองตายอย่างไร ดังนั้น อัครเสนาบดีลู่จึงคิดว่า บางครั้งสิ่งที่ซู่อ๋องแสดงออกมาก็ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด ที่ยิ่งทำให้คนรู้สึกหมดแรงก็คือ ท่านอ๋องผู้นี้ มีฐานะสูงส่ง อำนาจล้นเหลือ กล่าวได้ว่าเป็นรองเพียงฮ่องเต้เท่านั้น จะทำอะไรแค่เขาสั่งคำเดียวก็พอ ไม่จำเป็นต้องลงมือเอง ด้วยเหตุนี้ แม้อัครเสนาบดีลู่จะร้อนใจกับสถานการณ์ของสกุลลู่ แต่รู้ว่าการที่ตัวเองออกหน้าไม่มีอะไรดี จึงได้แต่ฝากความหวังไว้กับอาหนาน อาหนานเข้าใจจุดประสงค์ของอัครเสนาบดีลู่ ได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสกุลลู่แล้ว จะบอกว่านางไม่มีความรู้สึกเลยย่อมเป็นการโกหก ทว่าต่อให้อาหนานจิตใจดีเพียงใด เมื่อรู้ว่าเรื่องพวกนี้บุรุษของตนทำลงไปเพื่อระบายโทสะแทนตน นางก็ไม่อาจเสแสร้งไปขอความเมตตาจากเขา หรือไปตำหนิเขาว่าทำรุนแรงเกินไป เรื่องพวกนี้มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะทำ แม้อาหนานไม่ฉลาด แต่ก็ไม่ไร้สมองถึงขั้นไปตำหนิบุรุษของตน หรือห่างเหินกับเขาเพราะเรื่องนี้ ดังนั้นยามอยู่ต่อหน้าลู่เฟยหลง อาหนานจึงเลือกที่จะเงียบ อีกอย่าง สาเหตุหนึ่งที่อาหนานเลือกที่จะเงียบ เพราะนางเชื่อในความรักที่บุรุษผู้นี้มีต่อนาง เชื่อว่าเขาไม่มีทางทำเรื่องที่ทำให้นางเสียใจ เขาเข้าใจนางดีเกินไป บางครั้งความเข้าใจแบบนั้น ก็ทำให้นางรู้สึกขนลุก เหมือนตัวเองถูกใครคนหนึ่งมองอย่างทะลุปรุโปร่ง ทำให้จิตใจบังเกิดความหวาดหวั่นลนลาน ทว่าต่อให้นางรู้สึกขนลุกหรือหวาดกลัว บุรุษผู้นั้นก็แสดงชัดว่า เขาไม่อนุญาตให้นางหลบเลี่ยง หรือบังเกิดความคิดที่จะไปจากเขาและไม่รักเขา อาหนานเชื่อว่าถ้าตัวเองมีความคิดแบบนั้น ฉู่ป้าหนิงต้องทำให้นางสัมผัสความรู้สึกที่เรียกว่า อยู่ไม่สู้ตาย เมื่อเป็นเช่นนี้ ชีวิตนี้ของพวกเขาสองคนจึงถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าเป็นความรักหรือความผูกพันที่เกิดขึ้นในอนาคต พวกเขาก็จะใช้ชีวิตร่วมกันเช่นนี้ต่อไป ระหว่างที่อาหนานเงียบ ดวงตาเข้มลึกของฉู่ปาหนิงจ้องนางนิ่งๆ รอนางขบคิดด้วยความอดทน พออาหนานได้สติ พบว่าดวงตาเข้มลึกของชายหนุ่มจ้องตัวเองเขม็ง ทำเอานางรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่ยังคงคลี่ยิ้มเอ่ยว่า ท่านอ๋อง วันนี้พี่รองเอาสูตรอาหารระงับอาการคลื่นไส้มาให้ข้า อีกประเดี๋ยวให้ห้องครัวไปทำมาเถอะ คิ้วตาของฉู่ป้าหนิงอ่อนโยนลง อุ้มนางมานั่งบนตักและหอมแก้มนาง ลูบผมนาง จากนั้นลูบท้องนาง ตอนนี้ยังราบเรียบ ไม่รู้สึกแม้แต่น้อยว่ามีชีวิตเล็กๆเติบโตอยู่ข้างใน เด็กในท้องมีอายุแค่สองเดือนเท่านั้น ว่ากันว่าหญิงมีครรภ์ส่วนใหญ่จะแพ้ท้องในช่วงสามเดือนแรก บางทีผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ข้าอาจไม่คลื่นไส้แล้ว มือของฉู่ป้าหนิงที่ลูบท้องนางหยุดชะงัก ยังต้องอาเจียนแบบนี้อีกหนึ่งเดือน อาหนานมองใบหน้าเขียวคล้ำของเขาอย่างขบขัน แม้สถานการณ์ตอนนี้ของนางจะแย่มาก แต่ปฏิกิริยาของบุรุษผู้นี้มักทำให้นางรู้สึกว่า เขาช่างอ่อนหวานและน่ารัก ท่านอ๋อง อาการของข้าไม่ค่อยดี กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ เพื่อตัวท่านเอง บางทีพวกเราน่าจะแยกห้องนอนกัน อาหนานเสนอ หาไม่กลางคืนตอนนอนเวลานางขยับตัวเล็กน้อย บุรุษผู้นี้มักจะสะดุ้งตื่นเพราะคิดว่านางจะอาเจียน ทำให้เขานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่จำเป็น ฉู่ป้าหนิงปฏิเสธข้อเสนอของนางโดยไม่ลังเล เฮ้อ ท่านอ๋อง ท่านดูสิ ท่านเองก็ผอมลงแล้ว เสด็จแม่กับฝ่าบาทเห็นเข้าจะปวดพระทัยได้ คนผอมคือข้า ไม่ใช่พวกเขา ไม่ต้องสนใจ สองสามีภรรยาคุยกันกระหนุงกระหนิง เมื่อเป็นเช่นนี้ เรื่องราวของสกุลลู่จึงถูกกลบไป อาหนานไม่รู้ว่าตัวเองใจดำเกินไปหรือเปล่า เนื่องจากไม่เข้าไปใกล้ชิดย่อมไม่รับรู้ ให้ความรู้สึกเหมือนมองไม่เห็นย่อมดีที่สุด แต่นางเองก็เข้าใจว่า ต่อให้นางไปขอร้อง เกรงว่าฉู่ปาหนิงก็คงไม่ละเว้นสกุลลู่ ถึงเวลานั้นนางคงถูกเขายั่วโมโหจนปางตาย ดังนั้นปล่อยให้เขารู้สึกว่า เล่นงานสกุลลู่จนพอใจแล้วหยุดมือเองดีกว่า อีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากนางแพ้ท้องรุนแรง ตอนนี้แต่ละวันนางตกอยู่ในสถานการณ์กินแล้วอาเจียน อาเจียนแล้วต้องกินใหม่ จะให้นางแบ่งใจไปใส่ใจเรื่องอื่นออกจะลำบากเกินไปหน่อย พูดถึงอาการแพ้ท้องคลื่นไส้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา อาหนานกินอะไรก็แทบอาเจียนออกมาหมด อาหารไม่ว่าจะปรุงมาหอมเพียงใด หากมีกลิ่นเดิมอยู่แม้เพียงนิดเดียว ก็มักทำให้นางอาเจียนอย่างหนัก โดยเฉพาะพวกนมวัว นมแพะ และไข่ไก่ที่เหม็นคาวพวกนั้น ยิ่งแตะต้องไม่ได้เลย สูตรอาหารระงับอาการคลื่นไส้ที่ลู่เฟยหลงให้มา อาหนานให้พ่อครัวไปทำและลองชิมดูแล้ว ไม่ได้ผลแม้แต่น้อย ดื่มน้ำแกงบำรุงร่างกายอะไรนั่นแล้วก็อาเจียนออกมาทันที เรื่องนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า เรื่องแพ้ท้องของสตรี ไม่ใช่ว่าวิธีระงับอาการคลื่นไส้ทั้งหมดจะใช้ได้ผล เรื่องนี้ทำให้สภาพจิตใจของอาหนานแย่มาก นางกินอะไรไม่ลงตลอดหนึ่งเดือน ไม่รู้สึกอยากอาหารเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังไม่เจอของที่อยากกิน เห็นเห็นอยู่ว่ากระเพาะว่างเปล่า แต่เหมือนถูกอะไรบางอย่างยึดครองไว้ มักรู้สึกอยากอาเจียนเอามันออกมา โดยเฉพาะตอนเช้า เวลาฉู่ป้าหนิงตื่นนอน หากเกิดเสียงดังแม้แต่นิดเดียวจนทำให้นางตื่น นางจะเริ่มกอดโถและอาเจียนแห้งออกมา ตั้งครรภ์ได้สองเดือน สิ่งที่อาหนานกินมากที่สุดก็คือ โจ๊ก โจ๊กรสชาติอ่อนๆ กินจนปากนางจืดชืดแทบไม่หลงเหลือรสชาติอะไรแล้ว นางบังคับตัวเองทุกวันให้กินมากๆหน่อย แต่กินเสร็จก็อาเจียน รู้สึกทรมานเหลือเกิน ทำเอานางอยากร้องไห้ อาหนานคิดว่าเด็กในท้องคนนี้ต้องซุกซนมากแน่ๆ ถึงได้ทรมานนางอย่างนี้ ตอนนี้นางกังวลเล็กน้อยว่าพอเด็กคลอดออกมาแล้ว ผู้เป็นพ่อจะไม่ชอบหน้าเขา เพราะเขาทรมานนางมานานเกินไปหรือเปล่า ทุกครั้งพอคิดถึงตรงนี้ ดวงตาของอาหนานจะเปียกชื้น รู้สึกเหมือนว่าที่นางยืนกรานมีลูกคนนี้และคลอดเขาออกมา เพื่อให้เขามารับความลำบากโดยเฉพาะ ความคิดด้านลบแบบนี้พอคิดถึงแล้วก็อยากร้องไห้ ทำเอาหลู่ชุยกับหลู่หลันตกใจ คิดว่านางรู้สึกไม่ดีตรงไหน ร้อนใจอย่างยิ่ง สุดท้ายพอฉู่ป้าหนิงฟังคำอธิบายของนางแล้วเงียบไปนาน อาหนานเห็นเขาเงียบ คิดว่าเขาคงไม่ชอบเด็กคนนี้จริงๆ จึงอดร้องไห้โฮออกมาไม่ได้ เห็นนางร้องไห้ ฉูป้าหนิงอดทนอยู่นาน จึงอุ้มนางมาปลอบโยน จวบจนได้รับการยืนยันจากเขาว่า พอเด็กคลอดออกมาแล้ว เขาจะอบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดี อาหนานถึงเปลี่ยนเสียงร้องไห้เป็นเสียงหัวเราะ แน่นอน ถ้าจะให้บุรุษผู้นี้พูดว่าเขารักเด็กคนนี้ นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นางรู้จักนิสัยไม่ชอบเปิดเผยความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดี ดังนั้นจึงไม่บังคับฝืนใจ สิ่งที่ทำให้อาหนานหวาดหวั่นยิ่งกว่าคือ ตอนที่หมอหลวงมาจับชีพจรตามปกติ หมอหลวงบอกนางอย่างเคร่งเครียดว่า หากนางยังอาเจียนแบบนี้ต่อไป ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ เด็กในท้องมีความเสี่ยงที่จะแท้งได้ นี่เป็นลูกที่นางขอมาได้อย่างลำบากยากเย็น สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าครั้งหน้านางจะโชคดีแบบนี้อีกหรือไม่ แล้วนางจะยอมให้เกิดโอกาสที่สูญเสียลูกไปได้อย่างไร ทว่าแม้นางบังคับให้ตัวเองกลืนอาหารลงไป แต่สุดท้ายเพียงครู่เดียวนางก็อาเจียนออกมาจนหมด อาหนานทั้งหวาดกลัว ทรมาน หวาดหวั่น และกระวนกระวาย ได้แต่จับมือฉูป้าหนิงแน่น ฉูป้าหนิงได้ยินหมอหลวงพูดเช่นนี้ก็มีท่าทีเยียบเย็น หมอหลวงหวาดหวั่นพลั่นพรึง กลิ่นอายน่ากลัวที่ซู่อ๋องแผ่ออกมา ทำให้หัวสมองของเขาโลดแล่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รีบเสนอว่า ท่านอ๋อง บางทีลองให้พระชายาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการบำรุงครรภ์ แบบนี้ไม่แน่อาจได้ผลนะขอรับ ได้ยินดังนั้น ดวงตาเจิดจ้าของฉูปาหนิงก็จ้องไปที่เขา หลายคนรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของซู่อ๋อง ไม่ใช่ท่วงท่าน่าเกรงขาม แต่เป็นดวงตานิ่งลึกคู่นั้น พอถูกดวงตาคู่นั้นตวัดใส่ ร่างกายก็เย็นเฉียบไปหมด ราวกับแม้แต่ความคิดก็ไม่ทำงาน ช่างน่ากลัวจริงๆ หมอหลวงรู้สึกกดดันเหมือนถูกทับด้วยภูเขาไท่ซานขณะพูดต่อ ท่านอ๋อง ข้าน้อยเคยเห็นหญิงมีครรภ์ที่แพ้ท้องอย่างรุนแรงเหมือนพระชายา เมื่อพักรักษาครรภ์ บางครั้งจะไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทสักระยะ เมื่อไม่มีกฎเกณฑ์มากมายถึงเพียงนั้น อีกทั้งชนบทคนน้อย อากาศสดชื่น อาจทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นขึ้น ครรภ์ก็จะดีตามไปด้วย เพื่อลดแรงกดดันที่ท่านอ๋องถ่ายทอดมาที่เขา หมอหลวงเค้นสมองคิดหากรณีที่เขารู้มาทั้งหมดเพื่อยกตัวอย่าง แม้ออกจะเหลือเชื่อเล็กน้อย แต่อย่างน้อยท่านอ๋องก็ใคร่ครวญถึงความเป็นไปได้ ส่วนอาหนานตื่นเต้นอย่างยิ่ง ทฤษฎีนี้ใกล้เคียงกับการแพทย์ยุคปัจจุบัน อีกอย่าง พอได้ยินหมอหลวงพูดถึงหมู่บ้านชนบท ความคิดแรกของนางคือ กระแสความนิยมของคนยุคปัจจุบันที่ชอบไปเที่ยวพักผ่อน และใช้ชีวิตแบบคนชนบท ที่นั่นอากาศบริสุทธิ์สดชื่น ขุนเขาและสายน้ำ ให้ความรู้สึกอิสระเสรี มิใช่เรื่องที่งดงามหรอกหรือ ฉู่ปาหนิงขบคิดครู่หนึ่งและตัดสินใจทันที เขาจะพาอาหนานไปหมู่บ้านชนบทพักผ่อนหย่อนใจ ดังนั้นทุกคนในจวนอ๋องจึงเคลื่อนไหว แน่นอน ไทเฮากับฮ่องเต้ได้ยินเรื่องนี้แล้ว ปฏิกิริยาต่างกันออกไป ฮ่องเต้ฉงเต๋อกัดกรุ้มมาก ตอนฉู่ป้าหนิงเข้าวังมารายงานเรื่องนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะดึงมือฉู่ป้าหนิงเอ่ยว่า ป้าหนิง หากเจ้าไปแล้ว ใครจะรับผิดชอบงานของเจ้า เจ้าอยู่ที่นี่เถอะ เอาอย่างนี้ เราจะมอบอุทยานตะวันตกที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเมือง ให้ชายาซู่อ๋องอยู่ ถือได้ว่าเปลี่ยนสถานที่แล้ว พวกเจ้าอยู่ในเมืองหลวงเถอะ เราขาดเจ้าไม่ได้ หมู่นี้สงครามกับเป่ยเยี่ยอยู่ในช่วงสำคัญ มีเรื่องมากมายที่ต้องการให้ซู่อ๋องร่วมตัดสินใจและคิดแผนการ เขาจากไปเช่นนี้ การส่งข่าวสารไม่สะดวกเลยจริงๆ ฉู่ปาหนิงดึงมือกลับมาอย่างรวดเร็ว และเช็ดมือตัวเองต่อหน้าฮ่องเต้ที่ทำหน้าพูดไม่ออก จากนั้นตอบด้วยสีหน้าเคร่งขรึม หมอหลวงบอกว่าชนบทอากาศสดชื่น เป็นผลดีต่อหญิงมีครรภ์ สิ่งสำคัญที่สุดคือ พออาหนานได้ยินว่าพวกเขาจะเดินทางไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่าหมู่บ้านเถาซี ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงหนึ่งร้อยลี้ นางก็ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน งอนิ้วนับวันรอที่จะได้ไปอยู่หมู่บ้านชนบทแห่งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านอ๋องที่รักใคร่ตามใจภรรยาเป็นที่สุด ยอมสลัดฮ่องเต้ผู้เป็นพี่ชายออกไปจากหัวโดยสิ้นเชิง ดังนั้นฮ่องเต้ฉงเต๋อจึงโทษหมอหลวง เจ้าจะบอกให้เปลี่ยนบรรยากาศในการบำรุงครรภ์ก็ได้ แต่จำเป็นต้องเอ่ยถึงหมู่บ้านชานเมืองด้วยหรือ น่าโมโหนัก หักเบี้ยเลี้ยง หักเบี้ยเลี้ยง ต้องหักเบี้ยเลี้ยงหมอหลวงผู้นั้น หมอหลวงคิด ฝ่าบาท กระหม่อมไม่ได้ตั้งใจนะพะยะค่ะ รังสีกดดันของซู่อ๋องน่ากลัวเกินไป กระหม่อมเองก็จนปัญญา ส่วนไทเฮา ตั้งแต่ได้ยินว่าอาหนานตั้งครรภ์อีกครั้ง แน่นอนว่าย่อมดีใจอย่างยิ่ง หวังว่าครั้งนี้ของอาหนานจะเป็นผู้ชาย แบบนี้ใครจะกล้าว่าลูกชายนางพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรอีก ดังนั้นไทเฮาที่อยู่ในห้วงแห่งความสุข จึงเริ่มคิดเรื่องทรมานผู้อื่น แต่จู่ๆ สนมในวังหลังสองคนก็ให้กำเนิดองค์ชายพร้อมกัน เป็นองค์ชายหกกับองค์ชายเจ็ดของฮ่องเต้ฉงเต๋อ เรื่องนี้ไม่มีอะไร เพียงแต่สนมสองคนนี้ไม่สำรวมตน องค์ชายทั้งสองเกิดเวลาเดียวกัน เพื่อแย่งตำแหน่งองค์ชายหกที่เป็นมงคล พวกนางสองคนจึงทะเลาะกัน พวกนางทะเลาะกันแล้วไม่ไปหาฮ่องเต้ ไม่ไปกวนฮองเฮา กลับมากวนไทเฮาที่ตำหนักฉงวา ดังนั้นไทเฮาจึงปวดหัวทุกวันเพื่อจัดการเรื่องของสนมทั้งสอง ถึงขั้นสงสัยว่าสนมสองคนนี้กล้าก่อเรื่องเช่นนี้ เบื้องหลังต้องมีคนสนับสนุนอยู่แน่ ไม่ต้องคิดเลย คนที่สนับสนุนพวกนางได้ ต้องเป็นฮ่องเต้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมฮ่องเต้ถึงปล่อยให้สนมของตนไปวุ่นวายกับมารดา ทุกคนรู้ดีแก่ใจก็พอ หันหน้าไปอีกทางพลางลอบถอนหายใจ ซูอ๋องช่างเอาอกเอาใจภรรยาจริงๆ เพื่อภรรยาแล้วจึงได้แต่เสียสละพี่ชายกับมารดา ตอนนี้ไทเฮากำลังปวดหัวกับเรื่องของสนมทั้งสอง จู่ๆ ได้ยินลูกชายคนเล็กบอกว่าจะพาภรรยาไปพักผ่อนบำรุงครรภ์ในชนบท ไทเฮาบรรยายความรู้สึกนั้นไม่ถูก รู้สึกอึดอัดใจยิ่งนัก บุตรชายตามใจภรรยามากไปหรือไม่ คนเป็นมารดาล้วนไม่อยากเห็นบุตรชายให้ความสำคัญกับภรรยาเกินกว่าตน แต่ก่อนไทเฮาคิดว่าที่ซูอ๋องไม่ต้องการสตรีอื่น เป็นเพราะโรคประหลาดของเขา ดังนั้นแม้นางจะโกรธมาก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตำหนิอาหนาน คิดเพียงว่าอีกหน่อยต้องมีสตรีที่บุตรชายยินดีแตะต้องปรากฏตัวอีก ถึงได้ส่งสตรีไปให้บุตรชายอย่างไม่รู้เบื่อ ดูสิว่าจะมีกรณีอย่างชายาซูอ๋องเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ทว่าตอนนี้การกระทำต่างๆของบุตรชายแสดงให้เห็นว่า เขาเป็นคนรักใคร่และตามใจภรรยา นางไม่กลัวหากเขาเป็นบุรุษที่ยกอนุขึ้นข่มภรรยา อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนหลายใจ และชอบหญิงงาม กลัวก็แต่บุรุษที่รักและเอาใจภรรยาแค่คนเดียว จนกลายเป็นไม่ต้องการสตรีอื่น แบบนี้ต่างหากที่แย่ ด้วยเหตุนี้ ไทเฮาจึงทั้งหงุดหงิดและโมโห ไทเฮา ตอนนี้ซู่อ๋องยังไม่มีเสี่ยวซื่อจื่อย่อมให้ความสำคัญกับเด็กในท้องของพระชายา ครั้นนี้จะเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้เพคะ มามาคนสนิทพูดปลอบ ไทเฮาขมวดคิ้ว ต่อให้เขาให้ความสำคัญ ก็ไม่จำเป็นต้องไปอยู่หมู่บ้านชนบทพักผ่อนบำรุงครรภ์เป็นเพื่อนนางนี่ ตอนนี้ราชสำนักยุ่งวุ่นวาย ท่านอ๋องอย่างเขาจะเอาแต่ใจถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ชายาซู่อ๋องก็ช่างไม่รู้ความ ถึงกับต้องให้สามีติดตามไปด้วย ไม่เป็นผู้ใหญ่เลย ตามความคิดของไทเฮา ภรรยาของเจ้าแพ้ท้องรุนแรง ต้องการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เช่นนั้นก็ให้ภรรยาของเจ้าไปเองสิ เจ้าเป็นบุรุษตัวเบ้อเริ่ม จะไปมีส่วนร่วมด้วยทำไม ดังนั้นไทเฮาจึงอดตำหนิอาหนานในใจไม่ได้ ทว่าต่อให้ไม่พอใจเพียงใด ตอนนี้นางก็ไม่มีเวลาไปหาเรื่องอาหนาน ขณะกำลังโมโห ก็ได้ยินขันทีข้างนอกเข้ามารายงานว่า ฮุ่ยเฟยกับเต๋อเฟยอุ้มลูกมาร้องขอความเป็นธรรมอีกแล้ว ไทเฮารู้สึกปวดหัวอีกครั้ง ร้องคำรามในใจ ไฉนพวกเจ้าจึงไม่ไปก่อกวนฮ่องเต้ร้องขอความยุติธรรมจะมาหาข้าที่นี่ทำไม กระนั้นไม่ว่าไทเฮาจะโมโหเพียงใด วันต่อมาท่านอ๋องก็พาภรรยากับลูก เดินทางออกจากเมืองหลวงอยู่ดี